Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายๆคนก็คงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักนะครับกับแชมเปี้ยน support ที่หลายคนบอกนะครับว่าชื่นชอบและรอคอยมาอย่างยาวนาน เพราะว่า support ตัวนี้นะครับผมไม่ได้มาเพื่อปกป้องหรือว่ามาป้องกันใคร แต่ support ตัวนี้มาเพื่อสังหารอย่างเดียวเท่านั้น และแน่นอนครับ support ตัวนี้ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นั่นก็คือ pyke นั่นเอง โดยจะมีความสามารถยังไงบ้างข้อดีข้อเสียและแนวทางการเล่นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับ กับ Double P Shop เว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ 100%เติมที่นี้รับรองว่าถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน เพื่อนๆไหนสนใจก็สามารถเติมที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ กับ Tengu Gaming Gear แบรนด์ gaming ของคนไทยโดยคนไทย แบรนด์ gaming ที่มีขายทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้เมาส์คีย์บอร์ดเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถซื้อที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับอย่าลืมใช้โค้ด Tenguxjin เพื่อรับส่วนลดสุดพิเศษจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับกับ WTC Wild Rift Thailand Community Community ดีๆที่ไม่มีการแขวน Community ที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยเพื่อนไหนสนใจนะครับผมอยากเข้ามาเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกัน ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตัวของ pyke กันดีกว่าครับ pyke นะครับผมเป็นแชมเปี้ยนที่หน้าที่หลักนะครับผมถูกออกแบบมาให้เล่นในตำแหน่ง support แต่ว่าก็มีหลายคนนะครับผมนำไปเล่นใน mid lane บ้าง บางคนก็เอาไปเล่นป่าบ้าง ก็อันนี้แล้วแต่ความสมัครใจของแต่ละท่านนะครับผมแล้วแต่ความถนัดเลย แต่ว่าตอนนี้นะครับเราจะมาพูดในตำแหน่งของ support นะครับคอนเซปต์หลักๆของตัว pyke นะครับผมให้จำง่ายๆนั่นก็คือ เป็นตัวที่เน้นสังหารศัตรูนะครับแต่วงเล็บว่าแต่นะครับเราเนี่ยจะนับตัวของ pyke เป็น support ก็ต่อเมื่อเราสามารถฆ่าศัตรูได้โดยการใช้ skill damage ลงไปนะครับไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะแบบฆ่าอย่างเดียวนะครับผมแต่ ADC ไม่ได้เกิดนะฮะเราเน้นใช้ ulti จบ kill ศัตรูนะครับแล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะครับเวลาตัวของ pyke นะครับผมได้ kill โดย ultimate เนี่ยก็อย่าไปด่าเขานะครับเขาเนี่ยได้ให้เงินคุณไปแล้วนะครับทีนี้ครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับ skill ต่างๆของตัว pyke กันดีกว่าครับเริ่มต้นที่ตัว passive กันก่อนเลยครับ passive นะครับจะถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกนะครับผมเมื่อไรก็ตามนะครับผมที่ pyke นะฮะอยู่ตัวคนเดียวนะครับผมจะทำการ regeneration เลือดของตัว pyke นะครับผมที่สูญเสียไปนะโดยถ้าเกิดว่าตัวของ pyke นะครับผมไม่ถูกเห็นโดยศัตรูเนี่ยก็จะยิ่งฮิวส่วนต่างนั้นเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนที่2นะครับนั่นก็คือตัวของ pyke นะครับผมจะทำการเปลี่ยนแปลงค่าเลือดสูงสุดนะครับหรือว่า Max HP นั่นแหละของตัว pyke นะครับกลายไปเป็นพลังโจมตีแทนนั่นเอง ดังนั้นนะครับผมตัวของ pyke จะเป็นตัวละครที่ไม่สามารถเพิ่มตัวของ Max เลือดได้นั่นเองนะครับจะเปลี่ยนไปเป็นตัวของพลังโจมตีทั้งหมดเลยนะ ดังนั้น การออกของส่วนมากเขาจะออกเป็นสายเจาะเกราะทำ damage เป็นหลักนั่นเอง skill ที่1ครับจะมีทั้งหมด 2 ส่วนนะครับถ้าเกิดว่าเราทำการกดใช้งานนะครับผมกดสั้นๆแบบกดทีเดียวนะไม่ได้กดค้างนะกดทีเดียวนะครับจะทำการเอาฉมวกนะครับแทงไปในทิศทางที่กำหนดโดยศัตรูที่โดนนะครับผมจะโดน damage อย่างรุนแรงแต่ถ้าเกิดว่าเราทำการกดค้างนะครับผมจะทำการง้างฉมวกไปในทิศทางที่กำหนด และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมที่ทำการปล่อยนะครับผมจะทำการปาฉมวกไปในทิศทางที่กำหนดนะฮะโดยถ้าเกิดว่าโดนตัวของแชมเปี้ยนเนี่ยก็ทำการดึงแชมเปี้ยนมาหาตัวของ pyke นั่นเองแล้วก็จะโดน slow นิดนึงด้วยนะ ต่อไป skill ที่ 2 ครับ skill นี้นะครับผมตัวของ pyke นะครับผมจะทำการแหวกว่ายไปในน้ำนะครับผมเข้าสู่โหมดของ camouflage หรือใครนึกไม่ออกนะครับเพราะเป็นสถานะเดียวกันกับตัวของเซนนานะครับเป็นระยะเวลาสั้นๆ ใช้สำหรับการหนีหรือเพิ่มเลือดได้ดีมากนะครับผม skill นี้ skill ที่ 3 ครับตัวของ pyke นะครับจะทำการพุ่งไปในทิศทางที่กำหนดครับแล้วก็จะทิ้งร่างเงาไว้นะครับโดยเมื่อตัวของ pyke เนี่ยพุ่งออกไปแล้วนะครับเพียงเวลาไม่นานนะครับตัวร่างเงาของ pyke ก็จะพุ่งตามร่างหลักมาโดยศัตรูที่โดนร่างเงานะครับผมก็จะโดน damage แล้วก็จะโดน stun ด้วยครับมาถึง skill ultimate ครับ skill นี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็น skill พระเอกและน่ากลัวมากๆนะครับผมถือว่าเป็น skill support จริงๆเพราะ skill นี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเรานะครับผมทำการกดใช้งานนะครับกับแชมเปี้ยนที่มีเลือดน้อยกว่าที่กำหนดนะครับจะทำการสังหารศัตรูทันทีครับโดยเมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมที่เราทำการใช้ skill นี้นะครับผมแล้วศัตรูเดี๋ยวตายเพราะ skill นี้จะทำให้ skill นี้นั้น reset cooldown สามารถใช้งานใหม่ได้อีกหนึ่งครั้งเป็นระยะเวลาหนึ่งและถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับผมได้ทำการช่วยเหลือทำ damage อะไรก็ตามนะครับจะทำให้เพื่อนของเรานั้นได้รับเงินที่เรานั้นได้สังหารด้วยเรียกได้เลยว่ารวยไปพร้อมกันนั่นเองครับเรารู้จักส่วนของ skill ไปหมดแล้วนะครับทีนี้เรามาฟังในส่วนของข้อดีข้อเสียกันบ้างครับข้อดีของ pyke นะครับผมข้อแรกนะครับนั่นก็คือเป็นตัวละครที่ damage สูงมากคือเป็นตัวละครที่ damage แบบมหาศาลมากๆนะครับผมยิ่งถ้าเกิดว่าตัวของ pyke นะครับช่วงต้นเกมนะครับสามารถเดินเกมได้ดีเดินไป gank lane อื่นได้นะครับผมบอกเลยว่าตัวของ pyke นะครับเป็นตัวละครที่เกิดได้ง่ายมากๆนะครับผมแล้วก็พาให้ชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเล่นได้ง่ายตามไปด้วยนะครับเพราะอย่างที่บอกครับผมว่าตัวของ pyke นั้นมี damage เยอะซึ่งแค่เหตุผลข้อนี้ก็ทำให้ pyke น่ากลัวมากๆแล้วล่ะครับแล้วก็ตัวของ pyke นะครับผมเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าเป็น Assassin Support นะครับผมถือว่าเป็นตัวละครที่ไม่ได้มีให้เห็นบ่อยๆนะครับผมเพราะว่าส่วนมากเนี่ยตัวของ Assassin Support เนี่ยจะไม่ได้แบบเป็นขนาดนั้นนะครับผมส่วนมากจะเป็นตัว roaming นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Blitzcrank หรือว่า Thresh นะครับที่คอยเดินไปป่วนเลนต่างๆนะครับแต่ว่าอันนี้ครับคือ Assassin Support ที่แท้ true นะครับเพราะว่าไปเลนไหนเนี่ยส่วนมากแล้วถ้าไม่ได้แฟดก็ได้ kill นะฮะเพราะว่าตัวของ pyke เองนะครับมี skill CC มี skill ในการ hook ศัตรูได้ด้วยถ้าเกิดว่าแม่นเพียงพอนะครับผมรวมถึง skill ในการปิดฉากศัตรูให้ตายไปได้ 1 ตัวฟรีๆนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าในจุดนี้เนี่ยทำให้ตัวของ pyke นั้นเก่งมากๆนั่นเองนะครับและข้อดีหนึ่งข้อนะครับผมที่น่ากลัวมากๆนั่นก็คือ ถ้าตัวของ pyke ได้เกิดในช่วงต้นเกมนะครับบอกเลยว่าการันตีชนะไปแล้วประมาณ 50% นะครับเพราะตัวของ pyke นะครับผมคือเป็นตัวละครที่เก่งในช่วงต้นเกมถึงกลางเกมมากๆและถ้าเกิดว่าช่วงนี้เนี่ยตัวของ pyke สามารถเดินเกมทำเกมได้อย่างดีเยี่ยมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการช่วยทำ damage สร้างจังหวะในการ gank แล้วก็จังหวะ execute นะครับผม ลองคิดภาพดูนะครับว่าตัวของ pyke เนี่ยสามารถกระโดด execute ใส่ศัตรูแล้วเพื่อนได้ช่วยเหลือไว้เนี่ยคิดดูสิครับว่าจะรวยกันขนาดไหน คือเรียกได้เลยว่ารวยกันอย่างทั่วหน้า ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวของ pyke นะครับผมเกิดโดยการใช้สกิล ultimate ในเมื่อไหร่เนี่ย บอกเลยครับว่าเกิดทั้งทีมอย่างแน่นอนครับ เราพูดถึงข้อดีไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียสำหรับตัวของ pyke นะครับนั่นก็คือเป็นตัวละครที่ไม่สามารถซื้อไอเทมที่เป็นเพิ่มเลือดได้นะครับ คือเลือดมีเท่าไหร่ก็ตามมีตามเกิดเลยนะครับ เพราะว่าเลือดนะครับผมจะถูกแปลงค่าให้ไปกลายเป็นตัวของพลังโจมตีทั้งหมดเลย ซึ่งในจุดนี้เองนะครับผมก็อาจจะทำให้ตัวของ pyke นะครับค่อนข้างจะเปราะบางไปสักนิดนึงนะครับ แต่ก็อย่างเข้าใจแหละครับว่าตัวของ pyke นะครับเป็น assassin ดังนั้น ก็ต้องระวังเนื้อระวังตัวในจุดนี้ให้ดีนะครับ และตัวของ pyke นะครับเป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างยากนะครับผมเพราะว่าตัวของ pyke เองเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะพึ่งสกิลในการใช้งานจากตัวผู้เล่นค่อนข้างสูงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสกิลในการ hook สกิลในการเซตจังหวะต่างๆนะครับผมรวมถึงเทคนิคในการกดใช้แฟลชแล้วกดใช้สกิล3ด้วยเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เราจำเป็นที่จะต้องฝึกนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆฝึกได้เนี่ยข้อเสียข้อนี้ก็จะไม่ใช่ปัญหานะครับแต่เกิดว่าใครเป็นมือใหม่ลองมาเล่นแชมเปี้ยนตัวนี้เนี่ยก็อาจจะต้องปวดหัวสักนิดนึงนะเพราะว่าสกิลมันใช้งานค่อนข้างยากนั่นเองนะครับเอาละครับผมพูดถึงข้อดีข้อเสียไปแล้วทีนี้เรามาพูดถึงเคล็ดลับแล้วก็แนวทางการเล่นสำหรับตัวของ pyke กันดีกว่าครับข้อแรกนะครับผมสำหรับการที่เรานั้นจะเล่น pyke นะครับถ้าเกิดว่าอยู่ในตัวของ laning phase นะครับผมแนะนำเลยนะครับผมว่าใช้สกิล1ให้เป็นประโยชน์นะครับผมดึงศัตรูให้ได้ครับแล้วใช้สกิล3พุ่งให้โดนศัตรูนะครับคือเราเนี่ยแล้วแต่ว่าเราจะเป็นแบบไหนนะครับผมพยายามหลบเข้ามาในพุ่มครับหลายคนนะครับผมอาจจะออกมาเป็นตัวของวอร์ดก่อนเนาะแต่ส่วนตัวแล้วนะครับผมเนี่ยจะออกมาเป็นตัวของสแกนวอร์ดอะไรแบบนี้ก่อนนะไม่ก็ออกวอร์ดม่วงออกมาเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรานะครับสามารถคุม vision นะในฝั่งของพุ่มหญ้าได้เมื่อไหร่นะครับผมก็จะทำให้ศัตรูนั้นถูกบีบนะครับให้ไปเล่นในฝั่งของแม่น้ำมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งเขาก็ต้องเลือกแล้วครับว่าจะยอมโดนตัวของ pyke ในการใช้สกิล1หรือสกิล3เพื่อที่จะฆ่า หรือจะรอเสี่ยงให้ป่าของเรานั้นมา gank ซึ่งนี่นะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจิตวิทยาที่สามารถกดดันศัตรูได้ค่อนข้างดี ดังนั้นการกดดันและชิงจังหวะอยู่ในพุ่มได้จะเป็นอะไรที่ได้เปรียบมากๆเลยล่ะครับ และสิ่งแรกนะครับผมที่ควรฝึกเลยนะครับนั่นก็คือการใช้สกิลครับตัวของ pyke นะครับผมความเก่งกาจของ pyke เนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้สกิลได้แม่นยำแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นสกิล1นะครับผมคุณต้องเลือกใช้ว่าคุณนั้นจะแทงหรือคุณนั้นจะ hook ถ้าคุณแทงคุณทำ damage ได้เยอะ แต่เกิดคุณ hook คุณย้ายตำแหน่งศัตรูได้และศัตรู slow นิดนึงด้วย อยู่ที่พิจารณาของคุณนะครับแต่เทคนิคสำคัญนะครับผมที่ผมอยากให้ทุกคนทำได้นั่นก็คือการที่ตัวของ pyke นั้นกดใช้สกิล3นะครับแล้วกดแฟลชใส่ศัตรูนะครับจะทำให้ร่างเงานะครับกลับมาหาตัวของ pyke ซึ่งจุดนี้เองนะครับผมก็ทำให้ตัวของ pyke นั้น stun ศัตรูได้โดยการเพิ่มระยะนั่นเองนะครับนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่อยากให้ทุกคนนั้นไปฝึกทำนะครับทีนี้เรามาพูดถึงในกรณี teamfight กันดีกว่าครับตอน teamfight นะครับผมเราจะทำการโจมตีจะบุกอะไรก็ตามครับสิ่งแรกนะครับผมที่เราควรทำนะครับผมและทำได้ดีที่สุดคือการใช้ skill 1 hook ครับ hook ที่โดนฮะ hook ศัตรูให้ได้นะครับผมให้อยู่ในระยะ เข้ามานะครับแล้วเพื่อนจะเป็นคนตามเข้าไปเองนะครับผมหรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าเราจะสดจัดก็แฟดเข้าไป skill 3 ก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่แนะนำนะครับผมแนะนำว่าให้ใช้ skill 1 hook ศัตรูออกมาให้อยู่ในระยะของเราจะดีกว่านะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราทำแบบนั้นนะครับจะทำให้เรานั้นมีโอกาสที่จะรอดมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าความไกลของฉมวกเราเนี่ยก็ไม่ได้ใกล้ๆเลยนะครับผมค่อนข้างไกลในระดับหนึ่งเลยทีเดียวและถ้าเกิดว่าคุณนะครับผมสามารถทำการ hook ศัตรูให้ข้ามฝั่งมาได้นะครับผมจะทำให้ตัวของศัตรูนั้นต้องเสียแฟดหรือว่าเสีย skill ในการหนีอย่างแน่นอน 100% นั่นเองครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ใช้ skill 3 หรือ skill 1 ตามระยะว่าไปนะครับผมเราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปนัวกับชาวบ้านชาวช่องนะครับทำจังหวะได้ถอยนะครับผมอะไรแบบที่ทำ damage ได้ถอยเนาะแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมที่เราเห็นเลือดของศัตรูนั้นเหลือน้อยกว่ากำหนดนะครับนั่นแหละครับถึงเวลาพระเอกแล้วครับผมเราทำการกดใช้ skill ultimate กระโดดใส่ศัตรูเลยครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมที่เรานั้นสามารถสังหารศัตรูได้นะครับเพื่อนเราก็จะได้เงินด้วยเราก็จะได้เงินด้วยจำไว้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ ulti ลัดเพื่อนโดยที่เพื่อนเนี่ยทำการโจมตีอยู่เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับผมลาดได้ลาดไปเลยด้วย skill ultimate ลาดไปเลยครับเพื่อนไม่ด่าแน่นอนเพราะว่าเรากับเพื่อนร่วมทีมนั้นจะได้เงินกันทั้งคู่นั่นเองยกเว้นแต่ว่าคนบางคนเขาอยากได้สกอร์สวยๆเนาะและคุณจะเก่งกาจขั้นสุดครับผมในกรณีที่อยู่ใน fight ปุ๊บแล้วคุณกดได้แล้ว1ตัวมันจะทำให้คุณนะครับผมสามารถกดใช้ skill ultimate ได้อีก1ครั้งนะครับผมและคุณลองคิดภาพดูสิครับว่าถ้าเกิดว่าคุณนะครับผมสามารถโดดทับศัตรูได้ครบทั้งหมด5ตัวได้ pentakill เนี่ยนั่นถือว่าคุณนั้นประสบความสำเร็จในการเป็นปรมาจารย์ตัวของ pyke แล้วล่ะครับแล้วก็ item นะครับผมแนะนำให้เป็น item พวกสายเจาะเกราะหรือว่า damage อะไรแบบนี้นะครับเพราะทำให้ตัวของ pyke นั้นสามารถฆ่าศัตรูได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองและนี่นะครับผมก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับผมที่ผมรวบรวมมานะครับสำหรับตัวของ pyke นะครับเพื่อนๆมีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงนะครับขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับท่านเพื่อนอยากติดตามข่าวสารเกม League of Legends Wild Rift และติดตามข่าวสารจากช่อง Jinzwaru อย่าลืมกดไลค์เพจ Jinzwaru ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับหรือท่านเพื่อนอยากหาเพื่อนเล่นสังคมเกมดีๆที่รออยู่ในเกม League of Legends Wild Rift ไม่มีแขวนเพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม WTC Wild Rift Thailand Community Community Wild Rift ดีๆที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับและอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru Crew เพื่อจะได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับช่อง Jinzwaru รวมถึง TikTok Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้าา
You should go and save yourself. Thought you had my number, huh? Congratulations, played yourself.
Underground utopia, dynasties and dystopia. Fear is never an option, so dying's not a real phobia. I'm beating the odds, rising to every occasion that's ever defeated the gods. Switch up the.